สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่รายการ Tech โฟร์ทีนนี่อยู่กับเราสองคนนะครับทีเจเหมาครับ
Tech Four Teens แล้วก็ ที เจ แอมค่ะ
เราสองคนนะครับมาพร้อมกับความซิงของวันนี้ครับ
ใช่แล้วเพราะว่าวันนี้เนี่ยเรามาเจอกันครั้งแรก
นั่นก็คือ ครับ
และนอกจากที่เราสองคนจะมาเจอกันครั้งแรกแล้วนะคะ วันนี้เรามาเปิดซิงกับฉากใหม่ด้วย
ฉากใหม่ นะครับ เป็นธรรมดานะเราสองคนอาจจะเป็นคนที่หน้าตาดีหน่อย
นี่ ค่ะ
เขาก็เลยเลือกมาเปิดซิงกับฉากใหม่ด้วย
ใช่แล้ว ถูกต้องแล้วก็เป็นฉากที่ขาวใสบริสุทธิ์ผุดผ่องที่เหมาะกับเราทั้งสองคน
สงสัยเมื่อเช้ากินข้าวผิดจาน
ฮะ <laughs> ซึ่งเป็นการคัดเลือกแล้ว
<laughs> อวย อวยตัวเองเป็นพิเศษนะฮะ
เออ เราไม่ได้เรียกว่าอวยตัวเองพี่เหมา
ครับ
มันเป็นการคัดเลือกแล้วว่าระหว่างทีเจฝั่งผู้หญิงที่ดูดีที่เหมาะกับฉากใหม่ขาวสวยใสบริสุทธิ์แบบนี้คือใครแล้วก็ฝั่งของทีเจผู้ชายที่หล่อเหลาเอาการขนาดนี้คือใคร
ครับ ครับผม
มันก็จะต้องเหมาะสมและคู่ควร
จริงๆ จริง ๆ แล้วคืออ่าทีเจคนอื่นๆเนี่ยคิวไม่ว่าง
ฮะ ไม่ใช่
<laughs>
แม่ไม่สิอย่างนี้ไม่ใช่ไม่ใช่เออ
เออไม่ใช่นะครับจริงๆแล้วก็คือวันนี้เราก็มีการพัฒนาปรับปรุงเรื่องของฉากใหม่นะครับเพื่อให้มีความสดใสมากยิ่งขึ้นนะครับพร้อมกับเนื้อหาที่เข้มข้นมากยิ่งขึ้นกับเรื่องราวของเทคโนโลยีครับ
ค่ะ ถูกต้อง ค่ะ ถูกต้องเลยนะคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยจะมีความสนุกสดใสแบบไหนเนี่ยเดี๋ยวเราไปชมกับไฮไลท์ของรายการของเราในวันนี้กันเลยดีกว่าค่ะ
ใส่เลยครับ ในช่วง Know It Now จะพาเพื่อนๆไปพบกับความละเอียดในทีวีถึงระดับ สี่ เค
แล้วก็ในช่วงของ App Snap นะคะ เราจะมาเอาใจคอแชทค่ะ
รวมไปถึงเรื่องราวที่น่าสนใจในช่วงของ True Story ครับ ทีเจแอมครับ วันนี้เรามาเจอกันวันแรกเนี่ยเราต้องทำความรู้จักกันหน่อยนะฮะว่าจริงๆแล้วทีเจแอมเป็นคนที่ติดละครหรือว่าชอบดูรายการอะไรแบบพิเศษไหม
ขา ค่ะ เออ ชอบมาก ชอบดูทีวี ชอบดูละครที่นางเอกแบบ บอกว่านอนแล้วนะ แต่ขนตายังเด้งอยู่ อะไรอย่างงี้ ชอบชอบเราชอบเมคอัพ
ช่องไหนเนี่ย
<laughs> เออ
<laughs> ถ้าพูดถึงเรื่องของทีวีเอาอย่างนี้ดีกว่าพัฒนาการของเรื่องราวของทีวีนะครับเพื่อนๆมีการพัฒนาปรับเปลี่ยนมาเรื่อยๆจนถึงปัจจุบันเนี่ยตั้งแต่ยุคที่เราพูดถึงเนี่ยตั้งแต่ขาวดำเป็นระบบอนาล็อกมาเป็นระบบดิจิตอลขึ้นมาแล้วระบบในเรื่องของจอภาพเปลี่ยนจากความเรียกว่ามองเห็นใครก็อ้วนไปหมดบวมไปหมดกลายเป็นแบบหน้าลีบหน้ายาวกันหมดก็มี
ค่ะ อืม ค่ะ เออ ค่ะ เออ อ๋ออันนั้นโบท็อกหรือเปล่า
แล้วก็ อะ
อันนี้เขาโบท็อกมาหรือเปล่า
เขาดูในจอทีวี
อ๋อเหรอเหรอเหรออ๋อ คิดว่าแบบดาราศิลปินเขาไปโบท็อกมาแล้วก็กลับกลายเป็นว่าหน้าเรียวเล็กลงอะไรอย่างงี้
เออเป็นไปได้นะ เป็นไปได้สมัยก่อนที่เราดูทีวีเนี่ยเขาจะใช้เรื่องของ
ค่ะ
make up ในการช่วยเนาะเพราะว่า
อืม
ในภาพเนี่ยอาจจะไม่มีความคมชัดมากขึ้นแต่ปัจจุบันนี้เรื่องราวของทีวีมีความคมชัดมากกว่า
ค่ะ
Full เอช ดี ครับเพื่อนๆ
ยังไงคะ
นั่นก็คือมีความคมชัดละเอียดถึง สี่ หรือว่า แปด เค เลยทีเดียว
เฮ้ย ท้องหรือเปล่า
ฮะ
ฮะ
ไม่คือ
หรือว่าแบตเตอรี่
ไม่ใช่ คือจอภาพเนี่ยมันมีความคมชัดมากขึ้น
<laughs> อ๋อ
แล้วตอนนี้มีการทยอยออกมาเรื่องของความคมชัดทีวี
ค่ะ
จะเห็นได้ว่าถ้าใครไปเดินห้างบ่อยหรือใครไปดูตามร้านทีวีเนี่ยเขาจะเริ่มทำการโปรโมททีวีที่มีความชัดแบบ
อืม ค่ะ
สี่ เค นะครับเพื่อนๆ
เออ
ซึ่งจะเห็นได้ว่าแสงสีภาพทุกอย่างจะชัดหมด
ค่ะ
ยิ่งกว่าสิวที่น้องแอมเห็นอีก
คือจะบอกว่าอย่างเวลาที่เราเดินไปเจอตามแบบร้านที่ขายทีวีหรืออะไรก็แล้วแต่นะ
ใช่ครับผม
เรามักจะเห็นเขาชอบเปิดแบบไม่ภาพยนตร์ที่เป็นระบบแบบไซไฟอะไรเงี้ย
ครับ ถูกต้อง
หรือว่าจะเปิดเป็นมิวสิกวิดีโอที่เป็นแบบ Girl Generation อ่าหรือว่าพี่ทรายเออ
ใช่แล้วครับ เออหรือว่าเป็นพี่ไผ่พงศธรก็
โอปป้าก็โอ้เดี๋ยวนะอันนั้นทีวีจังหวัดไหน <laughs> อันนี้คือเขาเปิดแล้วก็เหมือนแบบว่าเขาใช้เทคโนโลยีจากต่างประเทศเนี่ยมาให้ดูว่าภาพเนี่ยมันชัดได้จริงๆแล้วก็ทีวีเนี่ยสามารถรองรับได้แม้แต่ขนาดที่แบบโหเส้นผมอะ
<laughs> ครับผม ใช่ ถูกต้อง
กระดกขึ้นมาแค่เส้นเดียวยังเห็นน่ะ
ปลิวมาเส้นเดียวก็ยังรู้นะครับ
ใช่ค่ะ
ซึ่งระบบการเขาเรียกความละเอียดแบบ สี่ เค นะครับคุณครับเพื่อนๆครับ
ค่ะ
ก็คือจะมีความละเอียดแบบ สี่ เท่าจาก Full เอช
อ๋อ
ดี
ค่ะ
คือจาก หนึ่งพันแปดสิบ พี เนี่ยนะครับเขาเรียกว่าจะมีความละเอียดระดับถึง
อืม ค่ะ
สี่พัน พิกเซลนะครับ มีทั้งประมาณตั้งแต่
โอ้
สามพันแปดร้อยสี่สิบ คูณ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบ
ค่ะ
แล้วก็มีทั้ง
ค่ะ
สี่พันเก้าสิบหก คูณด้วยสองพันหนึ่งร้อยหกสิบ
ค่ะ
ก็มี
โอ้โฮ
ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยแบบ Full เอช ดี เนี่ยจะเป็นแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบคูณ
ค่ะ
หนึ่งพันแปดสิบ นั่นเองซึ่งความละเอียดจะมีความเรียกละเอียดมากยิ่งขึ้น
อ๋อ ค่ะ
เราจะเห็นได้ว่าจากการโฆษณาต่างๆ เขาจะใช้คำว่า Ultra เอช ดี นั่นเอง
อ๋อ ก็คือเหมือนเป็นการเรียก
ซึ่งจะมีความละเอียดมากขึ้น ใช่
ที่ไม่ใช่แบบว่า เฮ้ย เป็น สี่เค แปดเค คือคนอาจจะงงได้ไง
คนอาจจะงงเอ๊ะ มันเป็น Full เอช ดี เป็นแบบแอล
เออ
อี ดี แอล ซี ดี มาแล้วอะไรคือ
ค่ะ
Ultra เอช ดี มันก็ต้องมีความละเอียดมากยิ่งขึ้นเพราะฉะนั้นความละเอียดมากยิ่งขึ้นตัวนี้ทำให้เราได้เห็นภาพที่มีความชัดเจนมากขึ้นนั่นเองครับเพื่อนๆ
อ๋อ ค่ะ อืม
ซึ่งตอนนี้ระดับความละเอียดเนี่ยจะเห็นได้จากว่าทีวีในปัจจุบันเขาทำใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้นจากเดิมที่เราดูเป็นจอแค่
ใช่
สิบสี่ นิ้ว ยี่สิบเอ็ด
เออ
สามสิบเก้า
ค่ะ
ทุกวันนี้ สี่สิบถึงหกสิบ นิ้วเมื่อจอให่ญ่มากขึ้นความละเอียดก็ต้องมีความมากขึ้นเหมือนกัน
ใช อ๋อ ถ้าไม่อย่างนั้นเนี่ย
อืม
ถ้าหากว่าความละเอียดยังคงอยู่ที่เท่าเดิมถ้าหากว่าจอยิ่งใหญ่ขึ้น
ครับ
ภาพก็ยิ่งแตก อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ถูกต้อง ถูกต้องเลยครับเพราะฉะนั้นแล้ว
อ๋อ
ภาพที่ใหญ่มากขึ้นนะครับจึงเพิ่มความละเอียดของจอภาพให้มีความคมชัดมากยิ่งขึ้น
ค่ะ อืม
เพื่อรองรับการส่งสัญญาณแบบ
อย่างงี้นี่เอง
เอช ดี เข้ามาให้เราได้เห็นแบบชัดเจนมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับ
ค่ะ
ซึ่งนอกจากนี้แล้วเนี่ยเรื่องของอ่าเป็น
อืม
Full เอช ดี หรือว่าเป็น Ultra เอช
ค่ะ
ดี แล้วเนี่ยเรายังมีทีวีที่สามารถใช้ดูเป็นระบบ ทรี ดี ได้
โอ้ เรียกว่าเหมือนหลุดเข้าไปอยู่ในหนังเรื่องนั้นหรือว่าอยู่ในเหตุการณ์นั้นจริง
อืม ถูกต้อง
ๆ
เราชอบเห็นโฆษณาว่าเวลาดูทีวีแล้วเหมือนไปอยู่ในเหตุการณ์จริงเหมือนกันครับเพราะมีระบบแบบ
เออ ค่ะ ใช่ ๆๆค่ะ
ทรี ดีแล้วระบบ ทรี ดี นี้นะครับเขาใช้เทคโนโลยีที่เรียกว่า Passive Polarized Glasses นะครับ
อืม
ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่สร้างความละเอียดที่มากขึ้น
ค่ะ
ซึ่งตัวละเอียดนี้เราเรียกว่าเป็นความละเอียดถึง สี่ เค อย่างที่เราได้พูดไป เพราะ
เออ
สี่ เค นี่ชัดแล้ว
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดเป็น ทรี ดี ต้องมีความคมชัดมากกว่า
ต้องมากกว่าอีกเท่าตัวหนึ่ง
ใช่
เพราะว่าการที่เราจะมาทำเป็น
ถูกต้อง
ทรี ดี เนี่ย มันเป็นการซ้อนภาพระหว่างตาซ้ายกับตาขวา
ใช่แล้วครับผม
เออ ถ้าไม่อย่างนั้นนะคะ ภาพเนี่ยมันก็จะเบลอ
ถูกต้อง
แล้วก็คุณภาพของภาพเนี่ยมันก็จะน้อยลงไปด้วย
ถูกต้องครับซึ่งแต่ในเรื่องของการ
อืม ค่ะ
ระบบเทคโนโลยีแบบ passive polarized glass เนี่ยนะครับผมว่าก็จะมีข้อด้อยอยู่บ้างในเรื่องของคุณภาพ
ค่ะ ยังไงคะ
ก็คือจะมีความแบบภาพอาจจะตกลงมาบ้างนิดนึงจาก
อ้อ ค่ะ
สี่ เค อาจจะมีความลดลงมาเป็นสัก Full เอช ดี ก็ได้
อืม
ซึ่งตัวนี้อาจจะในเรื่องของเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยอาจจะต้องมีการพัฒนาเพิ่มเติมเข้าไป
ค่ะ เออ
แต่ทีวีในเรื่องของ สี่ เค นี่นะครับภาพเนี่ยมีความคมชัดมากขึ้น
ค่ะ เออ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ
อืม
ตอนนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นต่างประเทศนะ ระบบการถ่ายทำนะคะ เขาก็มีการพัฒนามากขึ้นเพื่อที่จะให้รองรับแบบ
ครับ
สี่ เค นั่นเองค่ะ เพราะว่า Full เอช ดี เนี่ย โอเค มันอาจที่จะถ่ายทำได้อยู่แล้วแหละแต่ว่าถ้าหากเอาไป
ครับผม
on ในจอของ อ่า พวก สี่ เค เนี่ย ความชัดจริงๆ มันอาจที่จะไม่เสถียรเท่ากับช่วงของจอทีวี
ถูกต้องถูกต้องก็ฝากไว้สำหรับใครที่สนใจเรื่องของทีวีนะครับปัจจุบันนี้อย่างที่บอกไปว่ามีการพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆจนกระทั่งภาพต่างๆที่เราเห็นนี้มีความคมชัดและมีความสวยงามมากยิ่งขึ้นนะครับถ้าเกิดบ้านใครมีทีวีแบบ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม
สี่ เค หรือว่าแปด
ค่ะ
เค แล้วเนี่ยเชื่อได้เลยว่าวันนี้ติดตามรายการ Tech for Teen ของเราอยู่จะได้เห็นฉากกับเราสองคนแบบชัดเจนมากๆถูกต้องครับ
ชัดแจ๋วเลยล่ะ ขอบอกนี่นะคะ
เอาละครับสำหรับช่วงนี้เดี๋ยวเราคิดว่าน่าจะพักกันสักครู่หนึ่งเพราะว่าช่วงหน้าเรายังมีเรียกว่าเรื่องราวที่น่าสนใจในช่วงของ
ค่ะ ได้ได้ได้
App Dap ใครที่ติดแอปพลิเคชันการแชทบอกได้เลยว่าช่วงหน้าไม่ควรพลาดครับ
อืม ค่ะ โอเค เดี๋ยวกลับมาค่ะ กลับมาอยู่กันต่อนะคะในช่วงของแอป Snap ค่ะ เอาล่ะสำหรับช่วงนี้นะคะ ใครที่บอกว่ากำลังติดเรื่องของการแชทเนี่ย โดยเฉพาะในแอปพลิเคชัน
ครับ
ของสมาร์ทโฟน
ใช่แล้วครับผม
ช่วงนี้นะคะเราจะมาเจาะเรื่องราวของระบบแชทกัน
สมัยก่อนเริ่มต้นเนี่ยแรกๆเลยเราจะเห็นว่าโปรแกรมแชทที่เริ่มเข้ามาแรกๆคือ WhatsApp ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยยังไม่มีการเปลี่ยนมาเป็น
ใช่
ไลน์ เราก็ใช้
ค่ะ
WhatsApp กันมาเรื่อยๆนะครับแต่ปัจจุบันนี้
อืม
ไลน์ นะครับก็เป็นอีกหนึ่งโปรแกรมที่คนไทยค่อนข้างที่จะติดมากว่าจะเป็น
ค่ะ
ไลน์ ก็ดีมีอะไรอีก WeChat ก็ดีที่เข้ามาในเมืองไทยของเรานะครับแต่ละโปรแกรมนะครับเพื่อนๆอยากจะบอกเลยว่าบางพื้นที่เขาก็ไม่ได้รับความนิยม
ใช่ ค่ะ อืม
เท่าๆกันนะมันมีความแตกต่างกันออกไปนะครับจนเรียกได้ว่า
ถูก ค่ะ
WhatsApp เองเนี่ยที่เราใช้กันอยู่มันก็ยังไม่ตอบโจทย์อะไรหลายๆอย่างจึงทำให้การดึงดูดในการนำมาใช้เนี่ยน้อยลงสาวกในการใช้
อืม ค่ะ ค่ะ
WhatsApp ก็น้อยลง
ใช่
คุณสมบัติโดยรวมของ WhatsApp ก็ยังไม่เยอะมากสักเท่าไหร่
ถูกต้องเลยนะคะ มันเริ่มต้นมาจากที่ว่าตอนแรกเนี่ย คนไทยเนี่ยไปนิยมการใช้เครื่องของ BlackBerry นั่นก็คือระบบของ
ครับผม
บี บี เอ็ม นะคะ ในการ ที่จะแชทพูดคุยกันแต่ว่าเมื่อมีสมาร์ทโฟนรุ่นอื่นๆเนี่ยมาทำการตีตลาดนะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็น Samsung นะคะ หรือว่า iOS ต่างๆนะ ก็เลยกลายเป็นว่าระบบของ
ครับ
WhatsApp เนี่ยแอปพลิเคชันตัวนี้ก็พุ่งทะยานเข้ามาเพราะว่าสามารถที่จะพูดคุยกันข้ามเครือข่ายข้ามของพวก
ครับ ถูกต้อง
โอ เอส ต่างๆได้
แล้วเขาก็สามารถเข้าไปอยู่ในได้ทุกแพลตฟอร์มเลยทีเดียวว่าจะเป็น
ถูกต้องเลย
iOS Android BlackBerry Windows Phone WhatsApp เขาสามารถเข้าไปอยู่ได้ในเขาเรียกว่าทุกแพลตฟอร์มที่เป็นตัวแรก
ค่ะ อืม ใช่ ค่ะ
ๆ เลย และเป็นตระกูลแรก
ใช่
ๆ จึงทำให้ WhatsApp เนี่ยมีการเขาเรียกว่ารู้จักกันมากขึ้นถ้าเกิดใครจำเป็นที่จะใช้
ค่ะ ค่ะ
WhatsApp อยู่แล้วนะครับก็สามารถซื้อได้ก็คือ
อืม
สามสิบบาท
ค่ะ
ตอนนี้โหลดได้ฟรีสำหรับ Android และก็ iOS นะครับ
ค่ะ
พอใช้ติดแล้วในระยะหนึ่งก็สามารถเก็บเงินได้ หรือจริง ๆ แล้วถ้าเกิดอยากโหลดมาก็โหลดได้เลยนะใช้ไปก่อนสักปีหนึ่งแล้วปีหน้าไม่ไม่มีความจำเป็นต้องใช้ก็ค่อยว่ากัน
เออ ใช่ ก็ค่อยว่ากัน
จะซื้อต่อหรือไม่ซื้อต่ออันนี้ก็แล้วแต่กับการตลาดที่เขาจะทำออกมา
ถูก ค่ะ ใช่แล้ว
แต่ถ้าเราจะพูดถึงอีกหนึ่งโปรแกรมครับน้องแอมนี่คือโปรแกรม ไลน์ จากค่าย Naver Corp จากญี่ปุ่นเนี่ยตอนนี้ประเทศไทยของเรานี่มา
ค่ะ อา
แรงฟุดๆ
มาแรง
อืม
มากๆ แล้วก็กลายเป็นว่าไม่ว่าจะเป็นสื่อโฆษณาของที่ไหนก็แล้วแต่นะคะจะต้องพึ่งแอปพลิเคชัน
ครับผม
ไลน์ เนี่ยในการที่จะติดต่อสื่อสารกับผู้บริโภคเออ
ใช่ ใช้ไลน์รู้สึกรู้สึกไฮเทคเนาะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เออ
add friend add friend กด คิว อาร์ code ขึ้นมากดปึ้ง้อ่าเดี๋ยวขออะไรนะ
ได ใช่
ไอ ดี ใช่ไหม
ขอไอดีหน่อยเมื่อก่อนเนี่ยจะเริ่มต้นจากที่ว่าเวลาเราจะแบบไปจีบใครผู้ชายจีบผู้หญิงขออีเมลก่อนอ่ะเมื่อก่อนขออีเมลอ่ะ
ส่งสติ๊กเกอร์ก็ได้ อืมอืม ขออีเมลอีเมล
เอ็ม เอส เอ็น พอเปลี่ยนจาก
อืม
เอ็ม เอส เอ็น ปุ๊บ ขอแบบว่าเธอขอโค้ด บี บี หน่อย ขอ PIN หน่อยขอ
เออพินบีบีพินบีบี
PIN หน่อย ตอนนี้ก็เปลี่ยนมาแบบ เอ้ย ขอสแกนโค้ดหน่อย
เออ
ไลน์ ได้ไหม ขอ ไอ ดี ไลน์ ได้ไหม ซึ่งอ่ำคิดว่า ไลน์ เนี่ยมันมีข้อดีตรงที่ว่า WhatsApp
ครับ อืม
WhatsApp ต้องใช้เบอร์โทรศัพท์เท่านั้นถึงจะสามารถพูดคุยกันได้
เบอร์โทรศัพท์ใช่
แต่ว่า ไลน์ เนี่ยมันมีระบบในการป้องกันตัวของเรา
ครับ
หนึ่งจุดตรงที่ว่าเราไม่ได้จำเป็นต้องให้เบอร์เขา
ให้เบอร์โทร ใช่
ใช่มีแค่ ไอ ดี เท่านั้นก็สามารถจะพูดคุยสื่อสารผ่านระบบ ไลน์ ได้แล้ว
ถูกต้องครับ จุดเด่นหลักๆของ
อืม
ไลน์ อย่างเราพูดถึงนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสติกเกอร์ก็ดีนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เรื่องของอ่า Official อ่าเรียกว่าเป็น Official Account ที่ส่งมาให้เราข้อมูลต่างๆ
ค่ะ อืม
ก็ดีต่างๆ เหล่านี้ทำให้เราสามารถอัปเดตเรื่องราวต่างๆ ว่าจะเป็นแบรนด์ต่างๆโฆษณาต่างๆ
ค่ะ
ที่เราให้เราเห็นหรือแม้กระทั่งเกมต่างๆรวมไปถึงยังมี
อา
free call ได้อีกด้วย
ใช
และยังทำงานได้เหมือนกับ
่
Walkie Talkie Mode ได้อีกด้วยเล่นเกมร่วมกันก็ได้อืม
ถูกต้องเลย เออแอมติดตรงเนี้ยแหละ แอมชอบตรงที่แบบเป็น free call อะ
นะหลายๆ
คือในเมื่อเราเสียตังค์สามจี
ครับ
ไปแล้วคุณผู้ชมค่ะ เพื่อนๆทุกคนเข้าใจใช่ไหมคะ
เชื่อไหมว่าแรกๆไลน์ไลน์
ว่าเราจะต้องโทรฟรี
เนี่ยเราโทรฟรี สามจี เนี่ยจะไม่ค่อยมีใครโทร
กระตุกมาก เออใช่
เพราะสามจี ไม่เสถียรเลย
ใช่ แต่ว่าพอตอนนี้นะคะ สามจี ของเราเสถียรชัดเจนแล้วเนี่ย
ถูกต้อง
โห พูดคุยกันอย่างเมามันต่อให้ขับรถนะก็ยังโอเค
แล้วประหยัดค่าโทร ประหยัดค่าโทรเราได้ด้วย
ใช่
เพราะว่าใช้ระบบสามจี
ค่ะ
ไหนๆก็ซื้อเป็นแบบ Unlimited Package แล้วนะครับก็ใช้ให้คุ้ม
อืม เออ <laughs> ชัดเจนจริงๆ เนี่ยก็คือข้อดีของฝั่ง
ใช่แล้วครับ
ไลน์นั่นเองนะคะอืม
อ่านะครับผม แล้วในต่อไปนี่ครับอีกหนึ่งแอปพลิเคชันที่หลายคนก็ติดเหมือนกัน
ค่ะ
เชื่อเลยว่าวัยรุ่นเด็กๆมัธยมอ่าน้องๆมัธยมเพื่อนๆเพื่อนๆมัธยมก็ได้นะครับ
เพื่อนๆใช้คำว่าเพื่อนๆ
เพื่อนๆสมัยมัธยม
เรียกว่าน้องๆเถอะ
เพื่อนๆมัธยมก็ได้ก็ติด
<laughs> ค่ะ
WeChat นะ เพราะอะไรรู้ไหม
อ๋อ
เพราะ WeChat เนี่ยเขาบอกว่าตอนนี้คือเรียกว่าเป็นอีกหนึ่งโปรแกรมเนี่ยจากทางจีนเนี่ยเขาได้ทุ่มเงินในการโปรโมทกันทั่วโลกเลยทีเดียว
ค่ะ อืม
ในแถบไม่ว่าจะเป็นทางฮ่องกงสิงคโปร์เนี่ยเขาใช้
ค่ะ
WeChat กันเยอะกว่าบ้านเรา
เยอะใช่
เพราะว่า WeChat เนี่ยเขามีโปรแกรมว่าจะเป็น Walkie Talkie ให้กับไลน์
อา ค่ะ
มีสติ๊กเกอร์แต่สติ๊กเกอร์ไม่
มีสติกเกอร์เคลื่อนไหวได้ด้วยนะ
ไม่ฟรีเนาะ
เออไม่ฟรีแต่ว่ามันมันเคลื่อนไหวได้นะถ้าพี่แอมเข้าไปนั่งดู
เออชอบตัวเนี้ย
เออ
เคยเห็นไหมตัวเนี้ย
อาก็น่าก็ก็คล้ายอยู่
เออ ใน <laughs> ใน WeChat เขาจะมีตัวนี้ให้โหลดแรกๆก็จะมีให้โหลดฟรีตัวนี้ครับเพื่อนๆ
<laughs> ค่ะ อา
แล้วก็ในส่วนของ WeChat เองเนี่ย
ค่ะ
เขาสามารถที่จะคุยกับเพื่อนได้ แล้วก็สามารถ search หาเขาเรียกว่าเพื่อนที่อยู่รอบๆตัวเราได้
ใช่
อืม
หรือว่าไป add friend สำหรับคนที่เราไม่รู้จักก็ได้แต่แอบรู้สึกว่ามันดูซับซ้อนอะคือแอบเคยดาวน์โหลดมาเล่นเมื่อแบบเมื่อนานตั้งแต่ที่เขาออกมาแรกๆแล้ว
ใช่ ครับ ครับผม
แต่รู้สึกว่ามันมันยังไม่ค่อยคุ้นชินไม่ว่าจะเป็นรูปแบบหน้าตาระบบการปฏิบัติการของเขาหรือว่าแม้แต่ตัวแบบโหมดข้างในใช่ค่ะ
การแชทใช่ เชื่อไหมว่าในจีนเนี่ยเขาใช้กันเยอะแซงหน้าไปหมดทุกแอปพลิเคชันเลยนะ
เออ โอ้
ถ้าไม่รวมจีนนะเพื่อนๆระหว่างแค่สิงคโปร์กับฮ่องกงเนี่ยมีคนใช้ราวๆ
ค่ะ อืม
สี่ร้อย
ค่ะ
กว่าล้านคนเลยทีเดียว กว่าล้านคนเลยทีเดียวอืม
เออ เยอะมากอะ
ใช่ คือคือคนใช้เยอะในส่วน WeChat ในส่วนเขาทำเหมือนกับว่าเป็นแอปพลิเคชันที่จีนเนี่ยเขาทำตลาดออกมาทั่วโลกเลย
ค่ะ
และตอนนี้ในไทยก็เริ่มที่จะเพิ่มความแรงเข้ามาเรื่อยๆ
อ้อ ค่ะ
ในการโฆษณาใช้พรีเซนเตอร์เป็นดาราบ้างใช้คนที่ใช้
อืม
WeChat รวมๆกันบ้าง แต่สุดท้ายแล้วเนี่ยก็ยังไม่แน่ใจว่าเจ้าตัว WeChat เนี่ยจะเข้ามาแซง
ค่ะ
ไลน์ ได้หรือเปล่าในประเทศไทยของเราตอนนี้ นี่ก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปนะครับ
อืม
เพื่อนๆนะฮะถ้าใช้แอปพลิเคชันหรือโปรแกรมแชทอันไหนอยู่ตอนนี้ก็อย่าลืมนะ
ค่ะ อืม
add พวกเราไว้ด้วยนะครับจะได้พูดคุยกันรวมไปถึงการกดไลค์ในแฟนเพจของเรานะครับเพื่อจะได้อัปเดตเรื่องราวของเทคโนโลยีด้วยกันนะครับ
ค่ะ ใช่ ค่ะ ถูกต้องเลยนะคะอาแต่ว่าตอนนี้เนี่ยสำหรับใครที่เต็มอิ่มกับเรื่องแชทแล้วนะคะเราพักกันสักครู่ก่อนเดี๋ยวกับพี่เหมาขอตัวไปแชทกันก่อนแล้วเดี๋ยวช่วงหน้านะคะกลับมาเรายังคงมีเรื่องราวดีๆมาฝากกันค่ะ
ครับผม ใช่แล้วครับ กลับมาอยู่กับเราสองคนนะครับในช่วงนี้นะครับเราจะไปพบกับเรื่องราวดีๆที่น่าสนใจกับช่วง True Story ครับ
ใช่แล้วค่ะวันนี้นะคะ ถึงคิวของโกเก่งสีสยามนั่นเอง
เราได้ฉายานี้มาจากไหนเอ่ย
ฮะหนูนี่แหละ
<laughs> เพิ่งตั้งมาใหม่ใช่ไหม
ตั้งมาสักพักแล้ว
เออเออ
เห็นเขาบอกว่าเป็นเจ้าหญิงแห่งวงการไอทีเออเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยยกให้เป็นกอเก่งสีสยามแห่ง
อืม สีสยาม
Tech โฟร์ทีน ของเรา
ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปดูเรื่องราวดีๆจากน้องกอเก่งสีสยามกันเลยครับ
อ๋อ ไปชมกันเลยค่ะ
Cause I'd get a thousand hugs from ten thousand lightning bugs as they tried to teach me how to dance.
ต้องขอขอบคุณ ที เจ แอม แล้วก็ ที เจ เหมามากๆเลยนะคะ และแน่นอนว่าในช่วง True Story วันนี้เก่งก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจมาฝากกัน เรื่องนี้เนี่ยถือว่าเป็นข่าวดังที่สุดเลยก็ว่าได้ในรอบปีของวงการ ไอ ที เรานะคะ เมื่อล่าสุดตอนนี้ค่ะโนเกียได้ปิดตำนานลงไปอย่างเป็นทางการแล้ว เพราะว่า Microsoft ค่ะเข้าไปทุ่มทุนซื้อนะคะ ฝั่งกิจการมือถือของทางโนเกียด้วยเงินมูลค่ากว่า สองแสนล้านบาทเลยทีเดียวจริงๆ แล้วถ้าพูดถึงโนเกียเนี่ยเด็กที่ไม่ได้เกิดมาในยุค iOS เฟื่องฟูหรือว่ายุค Android ครองตลาดอย่างปัจจุบันนี้น่าจะคงเคยได้จับกันมาบ้างไม่มากก็น้อย เก่งเองก็เป็นหนึ่งในนั้นเหมือนกันค่ะ แต่เดี๋ยววันนี้เราจะมาตามติดกันนะคะว่าทำไมโนเกียถึงปิดตำนานกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ปี แล้วอะไรคือสาเหตุ True Story จะพาไปเจาะลึกกัน สอง สัปดาห์ติดค่ะ Nokia Corporation เป็นบริษัทสัญชาติฟินิชที่ถือว่าเป็นยักษ์ใหญ่อันดับต้นๆของโลกในด้านการสื่อสารและเทคโนโลยีสารสนเทศ โดยมีสำนักงานใหญ่อยู่ในฟินแลนด์ค่ะ ผลิตภัณฑ์ที่มีชื่อเสียงที่สุดของโนเกียก็คงหนีไม่พ้นโทรศัพท์มือถือ ที่เคยมีจุดเด่นด้านดีไซน์ คุณภาพ แล้วก็แผนที่ที่ดีเยี่ยม โดยมีจำหน่ายไปทั่วโลกกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ประเทศ และมีรายได้เมื่อปีก่อนอยู่ที่ราวๆ หนึ่งจุดสองเจ็ด ล้านล้านบาทค่ะโนเกียครองตำแหน่งแชมป์อันดับหนึ่งด้านโทรศัพท์มือถือมาตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด มาจนถึงเมื่อปี สองพันสิบสอง เนี่ยแหละค่ะ จริงๆ แล้วเนี่ยตำนานกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ปีของบริษัทโนเกียมีเรื่องราวที่น่าสนใจเพียบเลยนะคะ แต่จริงๆ ทุกคนรู้หรือเปล่าคะว่าโนเกียเนี่ยก็เคยประสบภาวะเกือบจะล้มละลายแบบนี้มาแล้วครั้งหนึ่ง แต่ครั้งนั้นเนี่ยก็สามารถฝ่าฟันวิกฤตมาได้ แต่ครั้งนี้ถึงขั้นต้องขายกิจการฝั่งมือถือไปเนี่ยทำให้เราอาจจะเห็นได้ว่าโนเกียคงจะเข้าตาจนจริงๆ แล้วล่ะค่ะโนเกียในยุคปี หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบห้า ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด นั้น เป็นยุคที่โนเกียแตกต่างจากทุกวันนี้ค่ะ เพราะไม่ได้ทำธุรกิจอะไรที่เกี่ยวข้องกับสิ่งที่เราเห็นเลย มีตั้งแต่เรื่องของรองเท้าบูทที่ทำจากยาง เรื่องของการผลิตสายเคเบิลสำหรับโทรศัพท์ โทรเลข แล้วก็ไฟฟ้า ยางรถยนต์และจักรยาน โทรทัศน์ คอมพิวเตอร์ หุ่นยนต์สำหรับโรงงาน พลาสติก เคมีภัณฑ์ และอื่นๆอีกมากมายซึ่งกิจการทั้งหมดเหล่านี้นะคะ เป็นผลจากการควบรวมสามบริษัทเข้าด้วยกัน นั่นก็คือ Nokia Company Finnish Rubber Works และ Finnish Cable Works จนกระทั่งออกมาเป็น Nokia Corporation ในที่สุดค่ะ จริงๆ แล้วในช่วงสงครามโลกครั้งที่หนึ่งนะคะ Nokia Company เคยเกือบล้มละลายมาแล้วค่ะ แต่โชคดีนะคะที่ครั้งนั้นเนี่ยได้บริษัทที่มีชื่อว่า Finnish Rubber Works เข้ามาอุ้มเอาไว้ ทำให้โนเกียเนี่ยสามารถอยู่รอดมาได้แล้วก็เปลี่ยนชื่อเป็น Nokia Corporation ค่ะ นับตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นต้นมา ทางโนเกียก็ได้ก้าวเข้าสู่การผลิตอุปกรณ์ด้านโทรคมนาคม ตั้งแต่สวิตช์สำหรับโครงข่ายโทรศัพท์พื้นฐาน อุปกรณ์สื่อสารทางการทหาร และก็มาจนถึงโทรศัพท์มือถือเครื่องแรกในช่วงก่อนปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ซึ่งก็ได้ทางบริษัท Salola โอ วาย เข้ามาช่วยพัฒนาอีกแรง และเริ่มต้นจากโทรศัพท์บนรถยนต์ก่อนที่จะมาเป็นโทรศัพท์เคลื่อนที่ในที่สุดขณะเดียวกันโนเกียก็ได้เข้าร่วมพัฒนามาตรฐาน จี เอส เอ็ม มาตั้งแต่แรก ซึ่งการโทรครั้งแรกบนระบบ จี เอส เอ็ม นั้นก็ทำงานบนระบบเครือข่ายที่ใช้อุปกรณ์ของโนเกียนั่นเองค่ะ ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานะคะ โนเกียก็เลยกลายเป็นเจ้าแห่งตลาดมือถือค่ะ โดยมีการเปิดตัว จี เอส เอ็ม รุ่นแรกนะคะ กับรุ่นโนเกีย หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่ง ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยก็บอกได้เลยค่ะว่าเปิดตัววันที่ สิบ เดือน สิบเอ็ด นั่นเองค่ะ ส่วนทางฝั่ง Nokia Corporation ก็มีการยกเครื่องครั้งใหญ่เพื่อมุ่งเน้นไปที่ด้านโทรคมนาคมเพียงอย่างเดียวค่ะ และก็ถือว่าประสบความสำเร็จอย่างดีนะคะ จะว่าไปก็เป็นยุคติดปีกของโนเกียเลยก็ว่าได้ เพราะว่าโนเกียนั้นแทบจะเติบโตไปพร้อมๆกับการขยายตัวของโทรศัพท์มือถือทั่วโลก ชื่อโนเกียถูกใช้เรียกแทนโทรศัพท์มือถือจนกลายเป็นคำสามัญในหลายๆประเทศ ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด เป็นต้นมาโนเกียก็ขึ้นแท่นเป็นผู้ผลิตโทรศัพท์มือถือรายใหญ่ของโลก และครองตำแหน่งนี้ยาวนานกว่า สิบสี่ ปีค่ะ ทุกคนทราบหรือเปล่าคะว่ามือถือที่ขายดีมากที่สุดในโลกคือรุ่นอะไร เก่งมีคำตอบมาให้ค่ะ รุ่นที่ขายดีมากที่สุดในโลกตามสถิติก็คือโนเกีย หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์ ที่เปิดขายในปี สองพันสาม นั่นเองค่ะ ไม่ใช่เฉพาะรุ่นราคาประหยัดเท่านั้นนะคะ โทรศัพท์มือถือของโนเกียมีให้เลือกหลากหลายราคา หลากหลายดีไซน์ ขณะเดียวกันก็มีความพยายามใส่อะไรใหม่ๆเข้าไปตลอดเวลา อย่างเช่น N-Gage ที่เพิ่มลูกเล่นในการเล่นเกมบนโทรศัพท์มือถือ แต่ก็ไม่ประสบความสำเร็จค่ะ นอกจากนี้ยังมีระบบปฏิบัติการอย่าง Nokia Symbian ที่ถือว่าเป็นสมาร์ทโฟนในยุคแรกๆก็ว่าได้ โดยโนเกียนั้นใช้ระบบหน้าจอสัมผัสมาตั้งแต่ปี สองพันสี่ ซึ่งก็คือรุ่น Nokia เจ็ดเจ็ดหนึ่งศูนย์ นั่นเองเช่นเดียวกับเรื่องกล้องที่โนเกียก็ได้จับกล้องใส่ในโทรศัพท์มือถืออย่างรุ่น เอ็น แปดสิบสอง นั่นก็เป็นรุ่นแรกที่มาพร้อมกับแฟลชแบบซีนอนที่สว่างจ้าเหมือนกับแฟลชของกล้องจริงๆค่ะ จริงๆ แล้วทางโนเกียเขาก็มีการพัฒนาผลิตภัณฑ์ออกมาอย่างต่อเนื่องนะคะ ลองคิดดูสิคะว่ามีอะไรที่โนเกียไม่มีบ้าง เครื่องก็ดี แอปก็มี map ก็เจ๋ง แถมยังมีกล้อง PureView สุดชัดอีกด้วย แล้วอะไรล่ะคะ คือสาเหตุที่ทำให้โนเกียต้องขายกิจการฝั่งมือถือไป ถ้าเกิดอยากรู้เดี๋ยวกลับมาติดตามกันได้ต่อนะคะ ในสัปดาห์หน้าค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณสถานที่ถ่ายทำสวยๆนะคะ จาก เอส บี Design Square สาขา ซี ดี ซี และตอนนี้ค่ะเก่งขอส่งทุกคนกลับไปอยู่ในสตูกันต่อกับพี่เหมาแล้วก็พี่แอมค่ะ
โอ้โห เก่งสมชื่อจริงๆเลยครับ น้องเก่งศรีสยามของเราเนี่ยนะครับวันนี้ที่พาเราพบกับเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆในช่วงของ
ค่ะ
True Story ครับ
ใช่แล้วนะคะนั่นแหละเราก็ยังคงมีสาระความรู้ดีๆนะคะมามอบให้ไม่ว่าจะเป็นช่วงของ True Story นะคะหรือว่าช่วงอื่นๆของรายการของเราด้วยแต่ว่าก่อนที่จะทิ้งท้ายกันไปรายการของเราก็ยังคงมีคำคมมาฝากกันด้วยใช่ไหมคะพี่เหมา
ครับผม ใช่เลยครับสำหรับคำคมของเราในวันนี้นะครับนั่นก็คือเทคโนโลยีปัจจุบันทำให้งานยากๆง่ายขึ้นหลายเท่าตัวแค่เรารู้จักใช้มันนั่นเองครับ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะเพราะฉะนั้นนะคะถึงแม้ว่าเทคโนโลยีในปัจจุบันตอนนี้นะคะจะมีทั้งด้านบวกแล้วก็ด้านลบแต่ถ้าหากว่าเราเนี่ยเรียนรู้ที่จะใช้มันนะคะแล้วก็ปรับให้เข้ากับใช้ให้กับงานของเราแล้วก็รอบๆตัวของเราเนี่ยรับรองว่าเราก็จะมีคุณค่ามากขึ้นด้วยค่ะ
ใช่ ถูกต้องเลยครับโอ้โหเก่งๆมากเลยนะครับเพื่อนๆครับและตอนนี้ก็หมดเวลาของรายการ
ยอดมาก ค่ะ
Tech for Teen และก็เราสองคนแล้วนะครับผมทีเจเหมาครับ
ค่ะ แล้วก็ทีเจแอมค่ะ
เจอกันได้ใหม่ในครั้งต่อไปครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ